ภาพพายุไม้สักกำลังโจมตีเกาหลีเหนือ เกาหลีใต้ และญี่ปุ่น และกลายเป็นซุปเปอร์พายุไต้ฝุ่นขนาดใหญ่ที่มีกำลังทำลายล้างสูงเทียบเท่าพายุเฮอริเคนไปแล้ว แต่เชื่อว่าอีกไม่นาน เมื่อดูจากทิศทางลมซุปเปอร์พายุไม้สักต้องเข้าประเทศจีนทั้งหมด ผู้คนและหน่วยกรมอุตุนิยมวิทยาเริ่มสับสนกันมากขึ้น ตกลงมันคือพายุไต้ฝุ่นอะไรกันแน่ทำไมมันมากมายขนาดนี้ ก่อนหน้านั้นก็เป็นพายุไต้ฝุ่นบาวี ต่อมาก็พายุไต้ฝุ่นไม้สักที่เข้าถล่มฝั่งเกาหลีเหนือ เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ก่อนที่จะเข้าประเทศจีน แล้วพายุไต้ฝุ่นไหเฉินล่ะ หายไปไหน ก็คงจะตอบว่านี่คือสิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดที่เคยเจอมาพายุไต้ฝุ่นทุกลูกเหมือนเกิดขึ้นและรวมตัวกันอยู่บริเวณเดียวกันและเสริมกำลังกันให้มีอำนาจทำลายล้างอย่างรุนแรงขึ้น จะเห็นได้ว่าจากพายุไต้ฝุ่นธรรมดาอย่างไม้สัก ก็กลายเป็นพายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่นที่มีอานุภาพทำลายล้างระดับห้าเทียบเท่ากับเฮอริเคนนั่นเอง เป้าหมายจริงๆของพายุทุกลูกก็คือจีน แต่เมื่อการตั้งของประเทศเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้เป็นกำแพงกั้นการโจมตีพายุทุกลูกที่ก่อตัวขึ้นบริเวณนี้ก็ต้องรับไปเต็มๆทุกลูกก่อน และจะเจอหนักขึ้นอีกแน่นอน ตามที่เคยทำนายเอาไว้ เพราะพายุอีกหลายลูกขนาดใหญ่กำลังก่อตัวหนักเพิ่มขึ้นมากในบริเวณเดียวกัน และต้องพุ่งเป้ามาโจมตีเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้เหมือนเดิม ก่อนจะมุ่งโจมตีจีนต่อไปเหมือนฉายภาพยนตร์ซ้ำไปซ้ำมา ไหเฉินคือพายุไต้ฝุ่นลูกที่สิบได้เคลื่อนตัวเข้าจีนตามภาพถ่ายดาวเทียมและเข้าโจมตีนครเชียงไฮ้ตาเหลียนและเข้าถล่มกรุงปักกิ่งในทางตอนเหนือต่อ แม้ทางการจีนจะพยายามปกปิดข่าว อีกไม่นานภาพข่าวความเสียหายทั้งหมดจะตามมาให้ทุกคนได้รู้ความจริงกัน แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือพายุดีเฟรสชันจำนวนมากที่อยู่ตอนใต้ของมองโกเลียที่เคยเขียนเอาไว้ที่มารอพายุไต้ฝุ่นไหเฉินที่อยู่เหนือกรุงปักกิ่งของจีนเมื่อรวมตัวกันกับพายุลูกใหม่และมันก็กำลังเกิดขึ้นจริงๆที่จะเป็นพายุลูกที่สิบเอ็ดที่เกิดจากการรวมตัวของพายุฝนจำนวนมากทางตอนใต้ของมองโกเลียกับพายุไต้ฝุ่นไหเฉินและถ้าทำนายว่าพายุลูกที่สิบเอ็ดจะเกิดขึ้นที่เมืองฮาบินมณฑลเหอหลงเจียงเมืองหิมะของประเทศจีนถ้าเป็นแบบนี้เราจะได้เห็นน้ำแข็งหิมะละลายกลายเป็นน้ำฝนที่เย็นยะเยือกไหลท่วมบ้านเรือนประชาชนในเขตพื้นที่ใกล้เคียงและกรุงปักกิ่งก็ไม่มีทางรอดพายุลูกที่สิบเอ็ดเกิดขึ้นแน่นอนที่จีนแต่มาคอยลุ้นกันว่า จะเป็นพายุชื่อว่าอะไร พายุลูกที่สิบสองที่เกิดขึ้นทะเลแปซิฟิกในเขตทะเลฟิลิปปินส์ก็ก่อตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เคลื่อนตัวช้าๆ ไปในทิศทางเดียวกับพายุไต้ฝุ่นไหเฉิน เตรียมถล่มจีน เกาหลีเหนือ และเกาหลีใต้ต่อไป รอลุ้นว่าใช่พายุไหเยี่ยนหรือไม่ พายุลูกที่สิบสามที่กำลังก่อตัวดูจากภาพดาวเทียมแล้วคงไม่แคล้วเข้าโจมตีประเทศจีนเหมือนเดิม แต่ก่อนถึงจีนเราอาจได้เห็นเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้จมอยู่ใต้น้ำเร็วขึ้นกว่าคำทำนายเอาไว้ ส่วนพายุไต้ฝุ่นในฝั่งทะเลอันดามันน่าจะหลายสิบลูก เตรียมก่อตัวขึ้นในฝั่งอินโดนีเซียกับมาเลเซีย ตามคำทำนายเอาไว้ไม่แน่ ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้ เราอาจเห็นพายุไต้ฝุ่นขนาดใหญ่เข้าถล่มอินโดนีเซียกับมาเลเซียก็ได้ มาลุ้นกันต่อไปกับคำทำนายนี้ รายต่อไปคือมณฑลยูนาน พายุจะเคลื่อนตัวจากเนปาล บังกลาเทศ อินเดีย และพม่า เตรียมเข้ายูนานต่อไป ต้นเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงของจีนจะเพิ่มสูงขึ้น ไล่ไปพร้อมๆกับแม่น้ำแยงซี มาลุ้นกันว่าเขื่อนฝั่งไหนจะแตกก่อน ในหลายเมืองจากพายุไหเฉิน และอีกหลายๆเมือง เจอการเร่งระบายน้ำออกจากเขื่อนแยงซี อีกแล้วเหมือนเดิม มาลุ้นกันต่อไปยาวๆว่ารอบนี้น้ำจะท่วมหนักขนาดไหน ส่วนในทางภาคเหนือฝนจะตกและภาคอีสานติดแม่น้ำโขงจะกลับมาฝนตกหนักอีกรอบในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้ มาดูว่าจะคำนวณถูกไหม ถ้าเขื่อนจีนแตกลงพร้อมกันทั้งสองฝั่งนี้ คงดูไม่จืดเลย ฝั่งหนึ่งเป็นเขื่อนยักษ์ อีกฝั่งแม่น้ำโขงแตกเป็นโดมิโน มีแนวโน้มมาก เพราะฝั่งแม่น้ำโขงส่งสัญญาณแผ่นดินไหวบ่อยมากขึ้นเรื่อยๆ ที่รายงานไม่ได้ให้หวาดกลัว แต่ให้เตรียมตัวเฝ้าระวังภัยและใช้ชีวิตอย่าประมาท พายุไต้ฝุ่นไหเฉิน มีรายงานว่าเข้าโจมตีเกาหลีกับญี่ปุ่น แต่ไม่มีรายงานการเข้าโจมตีประเทศจีนเลย จีนแม้จะพยายามปิดกั้นข่าวมากที่สุด แต่ YouTube ที่ถูกส่งออกมาจากคนจีนที่ประสบภัยอย่างหนัก ก็ทำให้เรารู้ความจริง ยังมีภาพความเสียหายมากมายของมณฑลในจีนที่ติดกับเกาหลีเหนือ จากพายุไหเฉิน จะนำลงมาให้เพื่อนๆดูอีกครั้ง แม่น้ำจากเหนือ ไม่เว้นแม้แต่กรุงปักกิ่ง มวลน้ำมหาศาลทั้งหมดจะไหลไปลงที่แม่น้ำอะไร ทำไมพายุไหเฉิน ถึงสร้างความเสียหายให้กับจีนอย่างหนัก แทนที่จะเป็นแค่เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้และญี่ปุ่น คำตอบก็คือในภาพดาวเทียมไหเฉิน คือพายุที่ดูดเอากระแสลมอย่างด้านบนเข้ามาหาตนเอง เพื่อสร้างกำลังทำลายล้างให้สูงขึ้น หากเราจำกันได้จะเห็นว่าตอนล่างของมองโกเลียก็มีพายุดีเปรสชันหลายลูกที่เตรียมตัวก่อเป็นพายุขนาดใหญ่กำลังเดินทางเข้ามาที่จีน ก็ถูกพลังของไหเฉินดูดให้เข้ามาก่อตัวให้เร็วขึ้น และตกหนักในกรุงปักกิ่งและอีกหลายมณฑลทางตอนเหนือของจีน ต้องรอให้เขื่อนยักษ์จีนแตกลง น้ำท่วมใหญ่ในรัสเซียจากภูเขาหิมะละลาย จะทำให้แผ่นดินจีนตอนบนทั้งหมดจมอยู่ใต้น้ำ ส่วนน้ำท่วมหนักในตอนล่างของจีนจะทำให้ลาวกับเวียดนามหายไปจากแผนที่โลก น้ำท่วมหนักที่อินเดีย อัฟกานิสถาน บังกลาเทศ เนปาล พม่า ประเทศแถบนี้จมน้ำเกือบหมดในแผนที่โลก เกาหลีเหนือ เกาหลีใต้ เมืองกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะจมอยู่ใต้น้ำ ญี่ปุ่นน้ำท่วมหายไปเกือบหมดประเทศ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ มาเลเซีย และสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ น้ำจะท่วมสูงถึง สิบ เมตร ผู้คนจะจมน้ำตายเกือบหมด